นี่คือชุดตัด โรบอคอปนะครับ ผมขอตั้งชื่อให้เป็นชุดตัดโรบอคอป ก็คือตัวนี้เป็นระบบกรรไกรนะครับ นี่นะครับ ทำงานนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบลมนะครับ ส่วนที่มีอันนึงก็คือเป็นระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้เราขอสงวนนะครับ ตัวระบบไฟฟ้า เราจะไม่ออกมาให้ดู แต่เราคือลักษณะการทำงานเหมือนกันครับ แต่เราตัดตัวนี้ไปเลย อันนี้คือกระบอกลมนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด control นะครับ ชุด control อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะอ่ามาเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ก็อันนี้ นะครับ เปิดปิด off on ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เสียบปุ๊บเซ็นเซอร์เดินผ่านมา ก็จะผ่านพวกนี้นะครับ ดูงานนะครับ อ่างานทุกชิ้นนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ นี่นะครับ เห็นรอยรอยไหมครับ อ่า นี่ครับ งานตัดเนี้ยบนะครับ นะครับ ทุกส่วนนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ บางคนคิดว่าแพงไหมอ่า ไม่แพงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเหล็กขึ้น แล้วก็เรามีงานที่ละเอียดนะครับ และน็อตทุกตัวเป็นน็อต หกเหลี่ยมหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มี น็อตหัว แปดเหลี่ยมเลยนะครับ นี่เราจะมีแค่ตัวเมีย แต่ทุกตัวเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ อย่างดีเลยครับ เห็นชิ้นงานไหมครับ ความหนา นี่เราก็ไปจับที่กระบอกได้เลย เห็นไหมครับ ความหนา นี่ครับ น้ำหนักหนักมาก แต่รับรองว่ากระบอกของท่านแต่ละเจ้าเนี่ย ใช้งานได้แน่นอน ก็คือบอกสเปคผมมานะครับ ว่าจะเอาแบบไหน นี่นะครับ อันนี้ก็ปรับได้อยู่แล้วครับ อันนี้จะเป็นเจ็ดนิ้วนะครับ เอ้ยเจ็ดเซนครับ ขนาดกระบอกเจ็ดเซน นี่นะครับ